พอซิ่ง พอซิ่งสวัสดีครับ ครับพอซิ่งกินอะไร
กิน นี่
มันคืออะไร
มันคือ
นมจีบ
นมจีบ
นมจีบดีดีดี
นี่ นี่นมนมอีหยังนะ
เผ็ดบ่แม่เผ็ดบ่แม่
บ่ ตอนบักพริก อันนี้เผ็ดมักเผ็ดกินตอนบักพริก
ฟังเรื่อง สอง สอง
เขาลงอันนี้มาเบิ่งอยู่
พอซิ่ง
นี่นี่ กับบันด้วย เดี๋ยว นี่ น้ำ นี่
อ่อนเป็นเฮียใส่
นี่
พอดกินหยังพอเฮาถาม
นี่ นี่
ใส่โซ่เบิ้ง
โอ้นี่
พี่ใส่เบิ้งแน่
อยาก
ใส่เบิ้งน้ำแน่ อ่ำ
หนังหน่อยหน่อย
กิน อืมเยี่ยม ใส่เยี่ยมแบบใด อืม
แม่ขอเวกดิ่งก่อน
อืมอืมเขาอยู่
เอาเดี๋ยวเรื่องของน้ำจีบอะกล้องของน้ำจีบ
ยัง แซ่บ
กล้องนึงอะ
แซ่บปะ
กล้องนึง น้ำจีบ กินไม่ดี เดี๋ยว
แซ่บปะ แซ่บอยู่ปะ
ได้ยินบ่พอถาม
เนี่ย
หนังนี่ก็บอกคือ
เพิ่นถาม
ยังนะ พ่อยังนะ
อืม
แม่
ทอดกินได้ดีลูก
นี่ นี่
น้ำออกจากกระมัง
เลย อืม
ปลาด้วยเนี่ย
กิน กิน กินพี่น้ำ
กินอาม วู้เยี่ยม แซ่บปะ
มันสามารถก้มใส่
แซ่บอยู่ปะ พอด พอดแซ่บปะ เผ็ดอยู่ปะ
อ่าเนี่ยป้า รักกันหาเพื่อน
มานั่งเร็วมานั่งไปนั่งดีๆ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่รอดมันเลย
อืมอืม
บ้านเดี๋ยวจะ
อืม
เจอเจอเลยเจอ
แซ่บอยู่บ่
มาเจอ
เอา
มาด้วย
โอ้ใส่
นี่ แดม
อ้ำ
มันมันมีแดม
อืมมันเฮียมันทีเฮียเอ้ยเฮียเฮีย อย่าเสร็จนะอย่าเสร็จนะ อย่าที่สู้อยู่ข้างหลัง มา มากินเร็วบานมากินเร็ว เห็นบอกไอเป่าจะกินหมดแล้วเร็วๆ
จะบ้าจะบ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากินได้ดีกินได้ดี
บ้า น้องน้องน้องอยากกินนมไม่เอ่ย
น้องอยากกินนมแม่อ้อยบ่ กินได้ดี อืม
น่ะมันเข้าตาเลย
อ่ำจีล่ะอ่ำดีดี อืม พอพอ อืม
น่ะ ยำบ่เจอ
อืม
ยำ
อืม
ยำนะแก้ว ไปเลยไปเลย
พอสิ่งบายบายสวัสดีครับเร็วบายบายสวัสดีค่ะ